สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีบรรจุสารีริกธาตุนะครับผม พระพุทธนาถศาสดาเพื่อถวาย วัดป่าด่านเกวียนลั่นนะครับผม จังหวัดอำนาจเจริญประธานจัดสร้าง นั่นก็คือท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐบุญเกิดนะครับ ประธานอำนวยการประสานงานก็ได้แก่ท่านนายแพทย์ สวรรค์นะครับกาญจนะ ที่โรงหล่อสมคิดอี๊ดนครปฐมนะครับเมื่อวันที่สามกันยายนพศสองห้าหกแปดที่ผ่านมาเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีโดยประมาณนะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับขณะนี้ฝ่ายประธานจัดตั้งหรือเจ้าภาพ ก็ได้ขึ้นไปบรรจุมวลสารหรือสารีริกธาตุบนเศียร หลวงพ่อหรือเศียรพระแล้วนะครับผมสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ ขณะนี้ก็จะเป็นการปิดพระเกศนะครับ พระเกศยอดเศียรนะครับผม สาธุสาธุ สาธุ สาธุ ครับขณะนี้ก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันกับ อาจารย์นุครับผม สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาร่วมกันนะครับโอเคครับผม
ภาพนี้ต้องมีผม
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสาธุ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 อนุโมทามิร่วมกันกับทุกทุกท่านนะครับผม ครับขณะนี้ก็จะเป็นการพิธีมอบปัจจัยไทยธรรมแด่พระนุเถรานุเถระ ที่ ขึ้นสวดบนอัตนะนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันด้วยนะครับผมพิธีบรรจุสารีริกธาตุวันนี้ได้สำเร็จแล้วนะครับผมสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับผมว่ากิจกรรมงานครั้งต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกทุกคอมเมนต์ครับ ชมร่วมกันนะครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับถัดมาก็จะเป็นพิธีถวายปัตตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระนุเถรานุเถระที่ขึ้นอาสนะสวดนะครับผมชมร่วมกันนะครับฝ่ายประธานเจ้าภาพพร้อมจิตน้อมจิตน้อมใจไปที่องค์พระ ร่วมกันครับ อนุโมทามิร่วมกันนะครับผม วันนี้ได้บรรจุสารีริกธาตุสององค์เลยทีเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ อนุโมทนาร่วมกับฝ่ายประธานเจ้าภาพนะครับผม ทางไกลทีเดียวนะครับจากภาคใต้เลยนะครับผมครับสาธุอนุโมทามิร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ในพระไตรปิฎกถึงห้า พระองค์วันนี้ขอเราให้ตั้งใจถวายสังมหาสังฆทานอันยิ่งใหญ่ ตั้งนะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะ อิมานิ มะยังพันเต สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะอาสัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหาตัง
อัมหาตัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
และกับบริวาร
และกับบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่ออุทิศ
เพื่ออุทิศ
บุญกุศล
บุญกุศล
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
และญาติของข้าพเจ้า มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สัตว์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ที่ได้มาในวันนี
ที่ได้มาในวันนี้
้ จงมาได้รับ
จงมาได้รับ
บุญกุศลทั้งหลาย
บุญกุศลทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีนายแพทย์ประเสริฐ
มีนายแพทย์ประเสริฐ
ผู้เป็นผู้นำ
ผู้เป็นผู้นำ
บุญในครั้งนี้
บุญในครั้งนี้
ขอท่านเหล่านั้น
ขอท่านเหล่านั้น
จงได้รับบุญ
จงได้รับบุญ
ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้ว
และมาอนุโมทนา
อนุโมทนา
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่จน
ไม่จน
ตลอดกาลและนานเท
ตลอดิกาลและนานเทินสาธุ
น ถวายที่
ถวายครับ
เขาเรียก
ท่านครับท่านอะไรท่านครับถวายครับถวายครับครับ
เออใครใครเมื่อกี้เนี่ยใครที่บอกชื่อบอกไว้อะ
อ่าถวายถวายนะครับถวาย
ถวายที่ที่เรียกไว้อะ
ยืนยืนหน้าสังฆทานเลยครับ
ยินนั่นสังฆทานนะครับผม
อย่าพึ่งนะครับ
เออนี่ก่อน
เตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสาม
เยี่ยมตัวนะครับหนึ่งสองสามถวายพร้อมกันครับสาธุสาธุสาธุครับ
ปาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
น้ำนะครับผมพิธีการกรวดน้ำสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ
สี่ชั้นบาดาลให้เจ้ากรรมนายเวรที่ล่วงลับไปแล้ว
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ
อนุโมทนาสาธุสาธุ กับฝ่ายประธานเจ้าภาพด้วยนะครับของท่านประเสริฐนะครับผม
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามัณิโชติระโสยะถา
สาธุสาธุร่วมกันคร บ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับกิจกรรมพิธีบรรจุสารีริกธาตุครั้งนี้ ทั้งสององค์ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีฝ่ายประธานเจ้าภาพก็ได้น้อมจิตน้อมใจถวายปัจจัยไทยทาน แด่พระสงฆ์ ได้ตรวจน้ำทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นที่เสร็จสิ้นด้วยดีญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านน้อมจิตน้อมใจไปที่องค์พระพร้อมกันนะครับผมกิจกรรมก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีทุกประการไม่มีติดขัดนะครับผม สาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันนะครับ ครับเสร็จกิจกรรมเรียบร้อยถัดมาก็จะเป็นพิธีการถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกพร้อมกันกับญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านพร้อมกับประธานฝ่ายเจ้าภาพ นะครับผมเพื่อเป็นที่ระลึก ชมร่วมกันนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับว่าโรงหล่อพระสมคิดอี๊ดนครปฐมจะมีกิจกรรมงานบุญอะไรนั้นไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกทุกคอมเมนต์ครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับผมขอล่ำลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ